มาแล้วมาแล้วโครงการประดิษฐานพระสีวลี 789 องค์ทั่วไทยครับ ครั้งนี้เราเดินทางมาถึงองค์ที่ 400 กว่าแล้วนะครับ ใกล้จะครบ 789 องค์แล้วครับ ตอนนี้พิธีหลักของเราก็คือพิธีฉลองสมโภชพระอรหันต์สีวลี 23 องค์ 23 วัด ณ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในวันที่ 1 ธันวาคม 2563 ครับ เรามีพิธีแห่แผ่บารมี ฉลองสมโภชเมือง สมโภชประเทศ ไปตามอำเภอเบตง จังหวัดยะลา โดยความปิติยินดีนะครับ ของเนื้อนาบุญ ชาวจังหวัด ทางภาคใต้ จังหวัดภาคเหนือ ได้ร่วมหล่อหลอมความรักความสามัคคี เนื้อนาบุญเป็นไปอย่างมีความสุขปิติในมหากุศลครั้งนี้ ตามรายละเอียดในภาพถ่ายในช่วงเช้าวันที่ 1 ธันวาคม และช่วงเย็นครับ เรามีพิธีฉลองสมโภชโดยการเจริญพุทธมนต์ พระภิกษุสงฆ์คณะญาติธรรมกัลยาณมิตร มากมายได้มาณสถานที่สำนักสงฆ์จันทรัตนาราม อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ในครั้งนี้ครับ มีคุณเอพศินเรืองวุฒิ คุณป๊อบโชตนพร คุณปอนธนัท เจนุตรุยธรรม และแขกผู้มีเกียรติประธานต้นบุญมากมาย ได้ร่วมกัน มาฟัง พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โดยการเจริญพุทธมนต์เป็นมหามงคลยิ่งนัก พร้อมทั้งได้มีพิธี ในการเจริญพุทธมนต์ ตกแต่งใบสี อีกทั้งได้มีการฉายภาพยนตร์พระสีวลี ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่หาชมได้ยากยิ่ง ได้รับการตอบรับการรับชมเป็นอย่างดี ได้เข้าใจถึงอนุพุทธสาวกพระสีวลี ครับ ก็ขอช่วงแรกนะครับ ให้ทุกท่าน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด จงพลันสำเร็จด้วยบุญพระสีวลี สาธุ 777 นะชาลีติ สวัสดีครับ